สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ หก ธันวาหกห้า นะครับ เรามีรถเข้ามาเติมเพิ่มอีก สอง คันนะครับ ข้างหน้านี้เป็นหน้าเด้งทั้งคู่นะครับ เอกสารสรรพสามิตแท้ทั้งคู่นะครับ มี Street สี่ร้อย กับ One Can สี่ร้อย นะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมกันคร่าวๆ ก่อนที่จะเปิดตัวแบบเต็มๆกันอีกรอบนะครับ รถเพิ่งมาถึงทั้งสองคันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณลูกค้าที่เสนอรถเข้ามานะครับ ก็สภาพดีราคาได้ เอกสารถูกต้องรับเงินทุกคันนะครับสองคันนี้ก็เป็นเช่นกันนะครับ จ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้ารับเงินไปใช้เรียบร้อย ขอบคุณที่นึกถึงเรานะครับ CTW Rider ลูกค้าท่านใดอยากจะขายรถนะครับ มีรถขาย ขายเองฝากขายติดต่อเราได้เลยนะครับ ติดต่อยังไง search CTW Rider นะครับ เบอร์ผม ไลน์ผม ท่านจะเห็นนะครับ ทักในไลน์ส่วนตัวหรือในเพจมาก็ได้นะครับ ก็เรายินดีรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ โอเค มา มาชมรถเข้าใหม่กันนะครับ มีอะไรบ้าง ให้ดูกันก่อนเลย สองคันนี้นะครับ สองคันนี้ไม่มีโช้คหน้านะ เพราะว่าเป็น Springer ทั้งคู่นะครับ คันแรก Honda Street สี่ร้อย นะครับ ล้อโตหลัง สองร้อย นะ บึมบึมกันไปเลยนะครับ หน้า Springer นะครับ หน้าเด้งครับสำหรับใครที่ชอบ Springer นะครับ คันนี้รถสรรพสามิตแท้นะครับ ราคาอยู่ประมาณหกต้นๆ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณหกหมื่นสามพัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือต้องต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะ ถ้า service ปกติไม่ต้องเก็บอะไรมากก็อยู่ประมาณหกหมื่นสามพันนะครับ คันที่สองอยู่ข้างหลัง คันนี้ ผมไม่ได้เห็นมันเป็นปีนะ ถ้าใครจำได้นะครับ One Can Springer Custom Bobber คันนี้รถเก่าที่ร้านนะครับ แต่ตอนนั้นเป็นยางฟันเลื่อยนะ ยางฟันเลื่อยหน้าหลัง ตอนนี้เขาใส่ขอบขาว เจ้าของใหม่ไปใส่ขอบขาวมา แต่รูปทรงก็เหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังฝาครอบล้อตันข้างหน้าล้อแม็กล้อโตยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ คันนี้ลูกค้าคนที่ขายมาจำได้ว่าเป็นรถที่ร้านนะครับ แล้วก็เสนอผมมาทั้งๆที่มีเจ้าอื่นจะขอซื้อนะครับ แต่เขาก็ยังแบบผมอยากให้มันกลับไปสำนักเดิมที่เคยมาก็เลยติดต่อที่ร้านมาเพื่อที่จะขายเราขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ท่านท่านบอกแบบนี้วันรุ่งขึ้นผมก็ให้ลูกน้องไปยกเลยนะครับ ราคาได้ยกกลับมานะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันที่แต่งเป็น One Can อีกคันที่เป็นเป็น เป็นอีกคันที่แต่งไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะ ผมว่ารถมันหายากนะ นะครับ เราเคยได้มาเมื่อประมาณปี ปีหนึ่งแล้วแหละ ปีกว่าๆแล้ว เคยขายไปตอนนั้นเป็นยางฟันเลื่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรเดียนขอบขาวนะครับ สภาพโดยรวมก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ คันนี้สรรพสามิตแท้นะครับ เช็คเองกับมือทั้งสองคันนะผมเช็คเองทั้งมือทั้งหมดนะครับ ลูกค้าถามอ่ะพี่เช็คยังไง นะครับ ก็ อ่ะ คือถ้าถ้าเราเช็คเองได้เนี่ย ในใบเสร็จสรรพสามิตอ่ะ มันจะมีบอกว่าเสียพื้นที่ไหน เราก็โทรไปถามพื้นที่นั้นนะครับ ถ้าท่านเจอเจ้าหน้าที่ใจดี เขาก็เช็คให้นะครับ แต่ถ้าท่านเจอเจ้าหน้าที่ที่เขาแบบ ไม่ใช่หน้าที่เขา หรือจะต้องส่งเอกสารไปให้อะไรยุ่งยากเงี้ย ที่ร้าน เช็คได้นะครับ ก็เรารับเช็คสรรพสามิตด้วยนะครับ ก็ถ้าใครจะซื้อรถอะไรเงี้ยก็ฝากเรามาเช็คได้นะครับ ซึ่งสองคันนี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้ว นะครับ หน้า Springer ทั้งคู่นะครับ รอๆเลยนะครับ คันนี้น่าจะอยู่ประมาณหกปลายๆหกสิบแปด หกสิบเก้า ประมาณนั้นแหละ นะครับ รถทรงนี้ขายถูกไม่ได้จริงๆ แต่ผมก็ไม่ได้ขายแพงกว่าคนอื่นนะ คันนี้ถ้าคุณเห็นนะเจ้าของเก่าตั้งขายขึ้นไปเจ็ดนะ เจ็ดหมื่นอัพนะครับ แต่เราไม่อยากขายแพง ขนาดนั้นนะครับ เราก็ขายราคาที่เราเคยขายแหละนะครับ ราคาร้านนะครับ ก็อยู่ประมาณหกปลายๆ ก็ไม่ไกลก็ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ อ่ะอ่ะ มีเข้ามาสองคันนะ ใครที่ ชอบ ใครที่โดนว่า ทรงนี้ใช่เลยหรือหารถ ประมาณนี้อยู่ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียด ไว้ให้ที่เพจร้านนะครับ CTW Rider นะครับ เดี๋ยวคงมา อีก เอ่อ คงเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวผมขอเคลียร์งานแป๊บนึง นั่งเช็ค service อะไรให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน่าจะลงรายละเอียดให้ครับ ก็ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็เรายังรับซื้อเหมือนเดิมนะ ลูกค้าท่านใดจะขายรถก็ติดต่อได้เลยครับ รับซื้อ อ่ะ ซี ที CTW ทำอะไรบ้าง หนึ่ง เราขายพวกรถพวกนี้นะครับ chopper สอง ในกรณีที่เราซื้อไม่ได้เรารับฝากขายนะครับ ได้ทั่วประเทศนะครับ เรื่องธุระจัดหาการส่งเราทำให้หมด สาม งานขนส่งบิ๊กไบค์นะครับ ทั่วประเทศ ท่านจะซื้อรถ ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องซื้อที่ร้านนะ ซื้อรถที่อื่น อยากให้เราไปดูให้นะครับ เรื่องเอกสารสภาพรถสภาพเครื่องยนต์ เราก็มีบริการดูรถให้ขนย้ายให้ทั่วประเทศนะครับ อันนี้คืองานหลักๆของ CTW นะครับ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียด สองคันนี้ไว้ให้ ติด สี่ร้อย ข้างหลัง วันแคร์ สี่ร้อย ข้างหน้านะครับ หล่อนะครับ บอกเลยหล่อทั้งคู่นะครับ คนละสไตล์แล้วจะชอบ นะครับ ไอ้นู่นก็ล้อโตๆ ไอ้นี่ก็ยางขอบขาว โอเค โดยรวมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวติดตามที่เพจร้านนะครับ ใครสนใจก็ตามดูที่เพจร้านได้เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ